เมื่อเรากล่าวคำบูชาข้าวพระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้เราทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นะจ๊ะ ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือเนี่ย อย่างเบาๆสบายๆต้องเบาๆนะจ๊ะ สบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆคือถ้าใจเราหยุดนิ่งในสนิท มันจะตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน และก็ดวงธรรมเกิดขึ้นมา เห็นดวงใสๆ เห็นกายในกายซ้อนๆกันอยู่ เช่นกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์กายรูปภพกายรูปภพ จะซ้อนๆกัน หลุดไปทีละกายทีละกาย กระทั่งถึงกายธรรม ที่มีลักษณะ องค์พระที่สวยงามมาก เกศดอกบัวตูมปางสมาธิ กายภายในจะนั่งสมาธิทุกกายนะจ๊ะ พอหยุดนิ่งก็จะเข้าถึงอย่างนี้ละองค์พระ ใสๆ ถ้าเรานิ่งต่อไปก็จะเห็นองค์พระในองค์พระเนี่ย ไปเรื่อยๆไปเองนะจ๊ะ จะเป็นพระแก้วใสๆคือกายจะเป็นแก้วล้วนๆ ใส เหมือนกับเพชร หรือยิ่งกว่านั้นนะจ๊ะ คูณ10 เท่า100 เท่า1,000 เท่า กระทั่งนับ ไม่ถ้วนเลยจะใสๆ องค์พระจะโตใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่สำหรับผู้มาใหม่ที่ ใจยัง หยุดนิ่งไม่สนิทก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เราทำใจให้เป็นสุขสงบเย็น กิ้งเกลี้ยง นิ่งๆนุ่มๆ เราก็ทำความรู้สึกไปก่อน เมื่อ เรายังไม่เข้าถึงนะจ๊ะ ทำความรู้สึกว่า ตัวเราขยายใหญ่ เต็มห้อง เต็มสภา ธรรมกายสากล เต็มวัด และใหญ่ไปเรื่อยๆ เท่าที่เราจะทำได้ ทำความรู้สึกได้นะจ๊ะ จนสุดขอบฟ้าเลย ทำความรู้สึกอย่างนั้นไปก่อน ใจจะได้นิ่งนุ่มอยู่ภายใน เลยนิ่งเฉยๆตรงกลางกายนะจ๊ะ ส่วนผู้ที่เข้าใจหยุดนิ่งได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เห็นแสงสว่าง เห็นดวง เห็นกาย เห็นองค์พระ ก็หยุดนิ่งไปตามสภาวะธรรมที่เราเข้าถึงนะจ๊ะ นิ่งไปเลย ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดไม่ยั้งเลย ดวงธรรมยิ่งใสสว่าง กายภายในยิ่งใส สว่าง องค์พระก็ยิ่งใส สว่างไปเรื่อยๆ แล้วก็นึกน้อมเอาเครื่องไทยธรรมนะจ๊ะ ดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าว ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย นึกน้อมเอาไว้ตรงกลางกาย จุดที่สบายที่มีความสุข ถ้ามาใหม่ยังทำไม่เป็นก็ นึกน้อมเอาภาพ เครื่องไทยธรรมอาหารหวานกายอยู่ในกลาง จุดที่สบายของเราก่อนนะจ๊ะ ถ้าผู้ที่ทำเป็นแล้วก็ง่าย มันก็จะเห็นเครื่องไทยธรรม เท่าที่ ความละเอียดของเรา เข้าถึง เช่นเห็นดวงชัดแค่ไหนก็จะเห็นไทยธรรมชัดขนาดนั้น เห็นกายภายในชัดแค่ไหน ก็เห็นไทยธรรม ชัดขนาดนั้นนะจ๊ะ หรือเห็นองค์พระ ได้ชัดใสสว่าง เครื่องไทยธรรมอาหารหวานข้าวดอกไม้ธูปเทียน ก็จะ ชัดใสสว่างเหมือนกันอยู่ในกลาง ถ้ากลางองค์พระ โตใหญ่ขึ้น ไทยธรรมก็จะขยายตามส่วนไป ใจเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งเข้าไปเรื่อย กลางองค์พระ ในองค์พระไปเรื่อยๆการบูชาข้าวพระก็คือการนำเอาเครื่องไทยธรรมซึ่งเป็นของหยาบนี่นะจ๊ะ ดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าวที่ตั้งอยู่ ข้างหน้าพวกเราหน้าองค์พระประธาน เอามากลั่นให้ละเอียดให้บริสุทธิ์ เท่ากับสภาวะธรรม จนกระทั่งละเอียดถึง กายธรรมในอายตนะนิพพาน จึงจะน้อมเอาไทยธรรมนี้ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านดับขันธปรินิพพานนานมาแล้วเนี่ย ดับทุกขันธ์ถอดทุกกายออกเหลือ กายธรรมอรหัตผลเป็นต้น หน้าตัก20 วาสูง20 วาใส บริสุทธิ์ ตกศูนย์เข้าไป สู่อายตนะนิพพาน เสวยบรมสุขได้หยุดนิ่งเข้าไปสู่ภายในไม่ถอนถอย นับ พระองค์ไม่ถ้วนเลย เต็มไปหมด ท่านจะเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราทั้งหลาย ซึ่งผู้ที่จะถวายอย่างนี้ได้ต้องคล่องแคล่วเชี่ยวชาญ ในวิชาธรรมกายอย่างจะนับจะประมาณไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเรายังไปไม่ถึงตรงนั้น ก็ต้องกราบอาราธนา มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร มหารัตนปสิกาจารย์กนกยูง มหารัตนปสิกาทองสุขสำแดงปัน ที่ท่านคล่องแคล่วเชี่ยวชาญในวิชาธรรมกาย ตั้งแต่สมัยยังเป็นมนุษย์ เมื่อไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตในวงบุญพิเศษแล้วเนี่ย กายท่านก็ ปรับสภาวะเป็นสมณะเทวบุตร เป็นพระใส งดงามมากทีเดียว เราต้องไปกราบอาราธนาท่าน ให้ ประกอบวิชาธรรมกาย น้อมนำ ดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าวนี้ ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ทั้งหลายดังกล่าวนี้จ้ะ ที่มีอยู่ในอายตนะนิพพานนับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วน นั่งสงบนิ่งลง อยู่ในอายตนะนิพพาน ไม่มีอะไรกำบัง อายตนะนิพพานนะ ถ้าเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าก็จะมีพระสาวกล้อมรอบ ถ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่มีพระสาวก แต่ล้วนเป็นกายธรรมทั้งสิ้น ต่างแต่ขนาดและพระรัศมี ที่บารมีสร้างมาไม่เท่ากันนี่นะจ๊ะ ท่านอยู่ตรงนั้นแหละ นับไม่ถ้วนเลยนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน พอเราอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ซึ่งท่านคอยอยู่แล้วแต่ก็รวบเอาเราเข้าไปเลย ประกอบวิชาธรรมกาย แวบไปเลยนะ เพราะกายของท่านกายธรรมท่านละเอียด บริสุทธิ์ โตใหญ่ กายท่านใหญ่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 มากมาก องค์พระใส ถ้าเราละเอียดตามท่านเราจะเห็น องค์พระในองค์พระซ้อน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  อยู่มากมายทีเดียว ท่านก็น้อมนำไปถวายเป็นพุทธบูชา บุญก็เกิดขึ้นกับพวกเรา ซึ่งเป็นเจ้าของไทยธรรมนี้ อย่างจะนับจะประมาณไม่ได้เป็นอสงไขยอัปปมาณัง เป็นบุญวิเศษสำหรับผู้ที่มีมโนปณิธานจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม คือทั้งฝ่ายภาคปราบ ก็จะได้บุญพิเศษนี้ แล้วท่านก็ ทับทวีไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาบุญนี้เนี่ย มาเชื่อมติด ทุกกายของเราเลย สายทานแห่งบุญและปุญญาภิสันทานก็เกิดขึ้น ใส บริสุทธิ์ มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดกลางกาย ของเราทุกกายเลย แล้วท่านก็อาราธนาพระนิพพาน เอาบุญนี้เชื่อมสายสมบัติ ติดกลางกายเราเชื่อมบุญเชื่อมบารมี เอาบุญนี้ไปแก้วิบากกรรมวิบากมารอุปสรรค ต่างๆนานาในชีวิต ให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่ดี ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จะได้มีรูปสมบัติงามแข็งแรงอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีเป็นนานๆมีทรัพย์สมบัติมากมาย เอาไว้สร้างมหาทานบารมี มีคุณสมบัติ แตกฉานในธรรมทั้งหลาย ทั้งลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย ได้สร้างบารมีเรื่อยไป อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ สร้างกันตั้งแต่เกิดเรื่อยไปเลย เหมือนพระเวสสันดรสร้างกันตั้งแต่เกิดอย่างนั้น จนกระทั่งหมดอายุไข ให้ผังนี้ติดไป ทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม วิบากกรรมต่างๆวิบากมารกับบุญนี้ไปตัดรอน ไปเรื่อยๆปัจจุบันชาติกำลังสร้างบารมีอยู่ก็ให้ มีสายสมบัติ มาเชื่อม ให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ประกอบธุรกิจการงานก็ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก คนภัยคนพาลก็ให้ห่างไกลบัณฑิตนักปราชญ์ก็ให้เข้าใกล้ ให้สำเร็จ เป็นอัศจรรย์ทั้งทางโลกทางธรรม ทางธรรมก็ให้ได้บรรลุธรรมกาย อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ เป็นต้น ส่วนเราเป็นเจ้าของบุญเนี่ย ใจก็ต้องหยุดนิ่งๆนุ่มๆ อธิษฐานจิตตอนที่บุญกำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะจ๊ะ ให้ใจนิ่งๆแล้วอธิษฐานจิตเรื่อยไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้โลกกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆให้บริสุทธิ์ให้หยุดให้นิ่งไปเรื่อยๆ ในขณะที่มหาปูชนียาจารย์กำลังคมบุญให้กับพวกเรานะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ